อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าแบบโพลีนะจะเป็นผ้าสังเคราะห์ลักษณะหน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนผ้าร่มนะอันนี้จะเบามากเลยนิยมใช้ทำเป็นถุงพับได้เอาไว้ช้อปปิ้งเอาไว้ทำอะไรต่างๆก็จะเป็นทรงแบบนี้นะแล้วเราก็จะซ่อนตัวที่เก็บเอาไว้เป็นกระเป๋าแบบนี้เวลาเราพับๆเราก็ยัดลงไปในนี้มันก็จะกลายเป็นอ่าเป็นกระเป๋าใบเล็กที่เก็บได้ง่ายนะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังสามารถที่จะทำเป็นรูปแบบทรงกระเป๋าเชือกรูดแบบนี้ได้ด้วยสองแบบนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำจากพลาสติกรีไซเคิลแต่ว่าตัวนี้ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิลสิ่งที่จะแยกให้ดูว่าแตกต่างกันคือเราจะทำเครื่องหมายให้แบบนี้นะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิลนะอยากได้แบบไหนสามารถปรึกษาได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่สามารถสกรีนได้เต็มใบเลยนะอยากได้สีแบบไหนนี่คือทำได้แบบละเอียดมากอ่ะสังเกตดูอันนี้นะอ่าเป็นไงสวยนะ
สวย
อ่าแล้วก็พิมพ์ได้เยอะเลยนะโอเค
พิมพ์ได้ทั้งผืนทั้งใบ